I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลสอรั้งไม่ไหวนะครับเผยข้อมูลเนื้อหาสำคัญหลังจากสโมสรอัลอิติฮัดพร้อมประเคนค่าเหนื่อย 1.4 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโมเมดซาลาห์อัปเดตข่าวรายงานกันอย่างต่อเนื่องในเดียวกันย้ายทีมของโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับที่ 1 ของลิเวอร์พูลของเรานะครับอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะหลังจากมีรายงานข่าวความคืบหน้าที่น่าสนใจออกมาว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรของอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นได้เดินหน้าเต็มกำลังนะครับที่จะปิดดีลการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์ให้เสร็จสิ้นให้ได้ก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนจะปิดตัวลงในอีก 7 วันข้างหน้านี้นะครับและดูว่าข้อเสนอระดับมหาศาลที่มิอาจปฏิเสธได้ของพวกเขานั้นมาถึงมือของโมซาลาห์แล้วเรียบร้อยนะฮะและณตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาจากทางด้านของโมซาลาห์ว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแม้ว่าก่อนหน้านี้โมซาลาห์ยืนยันว่าการตัดสินใจอนาคตของเขานั้นก็ขึ้นอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้นว่าจะขายเขาหรือเก็บเขาไว้ใช้งานโดยล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นก็ได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของนิโคลเซียล่าสายข่าวที่ดังจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตก็ได้ออกมาให้ข่าวที่น่าตกตะลึงเกี่ยวกับข้อเสนอในสัญญาที่ทางอัลอิติฮัดเพิ่งจะยื่นเข้ามากับทางด้านของโมซาลาห์พิจารณาไปหมาดๆโดยข้อเสนอดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยสัญญาระยะยาวถึง 3 ปีจนถึงปี 2026 ซึ่งตอนนี้โมซาลาห์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2025 นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือโมซาลาห์นั้นจะได้รับค่าเหนื่อยจำนวน 80 ล้านยูโรต่อปีหรือเป็นตัวเลขประมาณ 1.4 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นค่าเหนื่อยอันดับต้นๆของลีกแห่งนี้เลยทีเดียวโดยเดนักเตะลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนแฮนสันและซาดิโอมาเน่นั้นก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 40 ล้านยูโรหรือ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งนั่นก็เห็นได้ชัดเจนว่าโมซาลาห์ได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าทั้งสองคนนี้ถึง 2 เท่าตัวเลยทีเดียวและแบบนี้นะครับจะไม่โมซาลาห์ออกการหวั่นไหวได้อย่างไรกัน จากนั้นครับทางด้านของนิโคลเซียล่าก็ยังให้ข่าวต่อไปว่าณตอนนี้ทางด้านของนูโน่ เอสเปริโตซันโตผู้จัดการทีมอัลอิติฮัดนั้นได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของสโมสรอัลอิติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าคาริมเบนเซม่าสตาร์กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดนั้นไม่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของทีมและเทคนิคภายในทีมของเขาและอยากจะให้ทางสโมสรปล่อยตัวกองหน้ารายนี้ออกจากทีมไปในทันทีและที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เบนเซม่าเข้ามาขอปลอกแขนกัปตันทีมโดยตรงโดยไม่สนใจกัปตันทีมคนปัจจุบันนั้นก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวของคาริมเบนเซม่านั้นอึดอัดกับการค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียอยู่พอสมควรและอาจจะกำลังมีความคิดที่จะลาทีมไปในเร็วนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางอัลอิติฮัดนั้นได้เล็งเอาไว้แล้วว่าจะให้โมซาลาห์ย้ายมาร่วมทีมโดยเร็วที่สุดและพวกเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 106 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับทางด้านลิเวอร์พูลพิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานข่าวเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาดังนั้นณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังตกอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วครับว่าจะยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนี้จากทางอัลอิตติฮัดหรือไม่เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลยอมรับแล้วก็จะทำให้โมซาลาห์ได้กลับมาร่วมงานกับฟาบิโยอีกครั้งเพราะสำหรับโมซาลาห์แล้วข้อเสนอดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ตัวของคนนั้นไม่อาจตอบปฏิเสธได้จริงๆแต่ที่เนี่ยถ้าหากลิเวอร์พูลขายโมเมดซาลาห์ออกจากทีมไปแล้วก็ทางลิเวอร์พูลเองก็จะไม่สามารถคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของโมซาลาห์ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะตลาดกำลังจะปิดแล้ว ลิเวอร์พูลล็อกเป้าเลรอยซาเน่เพื่อเป็นตัวแทนของโมเมดซาลาห์ในฤดูกาลหน้าสโมสรลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าณตอนนี้ทางทีมหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้เริ่มกระบวนการการสรรหากองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับเตรียมความพร้อมในวันที่ทีมไม่สามารถรั้งตัวโมเมดซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปได้อีกแล้วและจากที่ณตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่าทางสโมสรอัลอิตติฮัดนั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการไล่ล่าตัวปิดเดียวศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หรือถ้าไม่ได้ทีมของพวกเขานั้นก็จะกลับมาไล่ล่าตัวโมเมดซาลาห์อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าที่สัญญาของโมซาลาห์นั้นเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้าย โดยล่าสุดการตามรายงานจากนิวเอโคนะฮะโดยอ้างอิงข้อมูลนี้มาจากกัจโจเดเมกาโตก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนั้นได้ตัดสินใจใส่ชื่อของเลรอยซาเน่กองหน้าทีมชาติเยอรมันและของไบเยิร์นมิวนิกและใส่ชื่อของฟาเรดิโกเคซากองหน้าสโมสรยูเวนตุสทีมชาติอิตาลีเข้ามาอยู่ในรายชื่อนักเตะที่ทีมหงแดงนั้นจะต้องการคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้ทำการสำรวจความเป็นไปได้และฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งสองคนนี้มาแล้วตั้งหลายครั้งจนมั่นใจแล้วว่าเลรอยซาเน่นั่นสามารถเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ได้เป็นอย่างดีนั่นเพราะเลรอยซาเน่นะครับเป็นนักเตะที่มีความเร็วมีความคล่องแคล่วว่องไวและไปกับลูกฟุตบอลได้ดี รวมถึงการเปิดบอลและการจบสกอร์นั้นก็ทำได้ดีอีกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลมองว่าเลรอยซาเน่จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆถ้าหากโมซาลาห์ย้ายออกจากทีมไปในฤดูกาลหน้า แต่ถึงนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลในดีลการคว้าตัวเลรอยซาเน่เข้าสู่ทีมนะครับนั่นเพราะกองหน้าทีมชาติเยอรมันรายนี้เคยค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วและตอนนี้ตัวของเขานั้นก็เพิ่งย้ายกลับมาค้าแข้งกับไบเยิร์นมิวนิกได้ไม่นานแถมเจ้าตัวก็ยังมีความสุขมากๆกับการค้าแข้งในทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกอีกด้วยดังนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลในการโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะรายนี้ตัดสินใจกลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งและที่สำคัญก็คือตอนนี้เลรอยซาเน่นั้นเป็นผู้เล่นตัวหลักของไบเยิร์นมิวนิกและไม่มีใครสามารถแตะต้องได้เพราะขนาดนักเตะที่มีเรื่องทะเลาะกับซาดิโอมาเน่แต่กลับไม่ถูกสโมสรลงโทษแต่อย่างใดแถมเป็นตัวของมาเน่เองที่ต้องกระเด็นออกจากทีมไปฉะนั้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเลรอยซาเน่นั้นเป็นนักเตะที่ทางไบเยิร์นมิวนิกหวงแหนมากแค่ไหน และสำหรับตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เราจงเกินไปว่าลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลนี้มากแค่ไหนเพราะลิเวอร์พูลนั้นก็ยังมีเวลาตัดสินใจอีกถึง1 ปีเต็มและตอนนี้โมซาลาห์ก็ยังไม่ได้ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแต่อย่างใดดังนั้นข่าวที่ออกมานี้ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันไปแบบยาวๆเลยนะครับเพราะมีทั้งความเป็นไปได้และมีความเป็นไปไม่ได้ โรมาโนยืนยันอีกรอบลิเวอร์พูลจะได้ตัวเคเฟนตูรามหรือไม่ก็มานูโกเน่เข้าสู่ทีมในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้อัปเดตรายงานข่าวการย้ายทีมล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลและถือได้ว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับเมื่อมีรายงานว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการเจรจาโดยตรงกับทางด้านของตัวแทนทั้งเคเฟนตูรามและมานูโกเน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะคว้าตัวนักเตะ1ใน2คนนี้เข้าสู่ทีมค่อนข้างแน่นอนและณตอนนี้การเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้สำหรับการคว้าตัวผู้เล่นกองกลางรายที่ 4 เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาให้ข่าวนี้ด้วยตัวเองผ่านทางรายการ Daily Breakfast โดยเขากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เคยให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลมีความเคลื่อนไหวเบื้องหลังที่น่าสนใจในดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามและมานูโกเน่แต่สำหรับณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจากับเอเย่นของนักเตะและต้นสังกัดของนักเตะเหล่านั้นแบบจริงจังกันแล้วและณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงสอบถามราคานักเตะว่ามีค่าตัวเท่าไหร่กันบ้างและลิเวอร์พูลค่อยนำมาตัดสินใจอีกทีนะครับว่าจะคว้าตัวผู้เล่นคนนั้นเข้าสู่ทีม นั่นก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้ใครก็ได้เพราะลิเวอร์พูลพอใจกับนักเตะทั้งสองคนนี้เท่าๆกัน ดังนั้นการตัดสินใจของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะขึ้นอยู่กับค่าตัวของนักเตะเป็นหลักว่าใครจะมีราคาที่ถูกกว่ากันนะครับ และอีกสิ่งสำคัญที่ผมสามารถยืนยันได้ก็คือลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอภายในอีกถึง2วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนั่นเพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็ไม่เคยซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมในวันสุดท้ายเพราะมันเป็นการกระทำที่เสี่ยงจนเกินไปสำหรับพวกเขาดังนั้นแนวทางการเซฟที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือการซื้อตัวนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายและทำให้เหลือเวลาอีก 1-2 วันก่อนถึงเส้นตายดังนั้นในช่วงท้ายของตลาดหน้าร้อนนี้จึงจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าลิเวอร์พูลจะคว้าใครเข้ามาร่วมทีมได้บ้างซึ่งผมก็มั่นใจว่าน่าจะมีนักเตะอย่างน้อย1คนที่จะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ และประเด็นสำคัญที่สุดนะครับณตอนนี้ก็คือทางลิเวอร์พูลน่าจะพอทราบแล้วนะครับว่าค่าตัวของทั้งคู่เคเฟนตูรามและมานูเกเน่นั้นจะถูกปรับเพิ่มสูงขึ้นไปมากจากช่วงต้นของตลาดการซื้อขายนักเตะโดยณตอนนั้นค่าตัวของเคเฟนตูรามและมานูเกเน่จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์แต่เชื่อได้ว่าค่าตัวทั้งสองคนนี้น่าจะเกินคนละ50 ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่ถือเป็นดีลวัดใจของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับว่าพวกเขาจะกล้าทุ่มเงินค่าตัวในจำนวนที่สูงขนาดนี้หรือไม่เพราะมันเป็นค่าตัวที่พวกเขาต่างก็รู้ดีว่าเป็นราคาที่ถูกบวกเพิ่มเพราะเป็นการย้ายทีมช่วงท้ายของตลาดนั่นเองนะครับสรุปก็คือโรมาโน่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลกำลังจะได้นักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะ ดังนั้นต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะคว้านักเตะคนไหนเข้าสู่ทีมได้บ้าง ปีเตอร์ลูก้ากับการได้เรียนรู้จากอาริชอนเบเกอร์และทัฟฟาเรล มาเชโล ปีเตอร์ลูก้าประตูดาวรุ่งชาวบราซิลของลิเวอร์พูลพูดถึงการได้ซึมซับความรู้และประสบการณ์ทุกอย่างจากการทำงานร่วมกับนายประตูรุ่นพี่ในถิ่นแอนฟิลด์อย่างอาริชอนเบเกอร์และ คาร์ดิโอทัฟฟาเรลโค้ชประตูที่มาจากบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกัน นายประตูอนาคตไกล 20 ปีนะครับย้ายจากฟูมิเนเซ่เข้ามาร่วมทีมหงส์แดงตั้งแต่ปี 2020 และกำลังอยู่ช่วงระหว่างการเรียนรู้และพัฒนาฝีไม้ลายมือภายใต้รุ่นพี่ที่เก่งและโค้ชที่เป็นถึงตำนานของประเทศบ้านเกิดของเขา ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้อะไรมากมายในการที่อยู่ที่นี่กับลิเวอร์พูลกับนักเตะที่น่าเหลือเชื่ออย่างนี้และแน่นอนว่าสำหรับผมการได้มีอาชอนเบเกอร์อยู่ที่นี่ปีตาลูก้ากล่าวในหนังสือแมตช์เดย์เมื่อไม่นานมานี้เขาเป็นคนบราซิลเช่นเดียวกันและเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกการทำงานร่วมกับเขาและผู้รักษาประตูคนอื่นๆรวมถึงจอห์นอัตเทนเบิร์กแจ็คโรบินสันและทัฟเฟเรลเป็นเรื่องที่ดีจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเราในฐานะคนบราซิลเขาเป็นตำนานของบราซิลในบ้านเกิดดังนั้นสำหรับผมในฐานะโกเยาวชนมันไม่มีอะไรที่ดีกว่าที่ผมจะได้รับคำสั่งให้ทำงานร่วมกับทัฟฟาเรลและอาริชอนเบเกอร์ ทัฟฟาเรลและคนอื่นๆพูดถึงผมเสมอบอกว่าผมสามารถปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ได้ผมสามารถพูดคุยกับอาริซอนเบเกอร์เช่นเดียวกันและเขาดูผมเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแน่นอนว่าเขากำลังช่วยเหลือผมนอกสนามตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่รวมถึงนักเตะบราซิลทุกคนที่ตอนนี้เขาเป็นนักเตะบราซิลเป็นคนเดียวนอกจากผมนักเตะอเมริกาใต้ทุกคนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอเลียลั่นยกระดับฟอร์มแย่งตัวจริง3กลางใหม่ ฮาวิเลียนะครับกองกลางของลิเวอร์พูลปฏิญาณตนกับตัวเองหลายเรื่องในฤดูกาลนี้ทั้งยกระดับฝีเท้าให้เจ๋งขึ้นเพื่อเป็นที่พึ่งพาแก่ทีมรวมทั้งขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งตัวจริงซึ่งกันและกันภายในทีมเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับหงส์แดงลิเวอร์พูล แม้เพิ่งวัย 20 ปีนะครับแต่เอเลียก็ถือว่าอยู่กับทีมมานานสุดลำดับต้นๆในยูนิตกองกลางชุดปัจจุบันดังนั้นเห็นพวกรุ่นพี่ที่ย้ายออกในช่วงปิดซีซั่น 2023 ก็ใจหายแต่อีกหนึ่งทางมันก็คือโอกาสให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักหากสามารถท้าดวลเอาชนะมิดฟิลด์ขาเข้าหน้าใหม่ลงได้ ผมพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อฤดูกาลนี้และหวังว่าจะทำให้ตัวเองเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นดีกรีแชมป์ยูโรU21 ปีเปิดปาก แข้งผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนอำลาทีมไปก็แม้จะเสียใจที่ต้องเห็นพวกเขาย้ายออกไปแต่ตอนนี้มันเป็นเวลาที่คนอื่นจะก้าวขึ้นมาทำให้แน่ใจได้ว่าพวกเขาเป็นผู้นำในสนามขุมกำลังทุกคนจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในทุกเกมขอแค่ทำให้แน่ใจว่าเราสามัคคีกันในฐานะทีมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทุกคนต้องเป็นผู้นำผลักดันทีมไปข้างหน้าและทำให้แน่ใจว่าเราเอาตัวรอดได้ ส่วนการมาของโดมินิก สบอสไล วาตูรุเอนโด และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้นคือคู่แข่งแย่งตำแหน่งโดยตรง ซึ่งเอเลียตก็พร้อมรับคำท้าทาย นี่คือทีมของนักเตะระดับโลก ดังนั้นแต่ละคนที่จะต้องแข่งขันกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ฮาวิเอเลียตกล่าว ผมไม่รู้สึกว่าจะมีใครตีโพยตีพายและไม่สามารถสนับสนุนทีมแมตช์หากคนอื่นลงเล่นก่อนเขา เราเป็นทีมเดียวกันในท้ายที่สุด และพวกเราทุกคนอยากจะชนะสิ่งต่างๆร่วมกัน มันไม่ใช่เกมส่วนบุคคล เราก็ต้องทำให้แน่ใจนะว่าเราสามัคคีกัน และต่อสู้ผ่านจุดต่ำสุด และสนุกสนานกับจุดสูงสุดไปด้วยกัน ผมคิดว่านั่นคือประเด็นหลักในฤดูกาลนี้ เพียงให้ทุกคนพร้อม ให้พวกเขามีการแข่งขันที่ดีที่เราต้องการ และสนับสนุนกันและกันเช่นกัน ซึ่งนั่นคือประเด็นสำคัญ ด่านทดสอบสำคัญของลิเวอร์พูลมาอีกครั้งแมตช์เดย์ที่ 3 ในการไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ โดยทางด้านของลิเวอร์พูลจะลงเล่นโดยมีอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กลับมาจากการอุทธรณ์โทษแบนผ่าน คูลูเชฟสกี้เปิดเผยเคยเป็นติ่งหงส์แดงในยุคของเอลนิโยเดยันคูลูเชฟสกี้ตัวรุกท็อตแนมฮอสเปอร์มานั่งถามตอบกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่สาวกไก่เดือนทองหลายรายต้องประหลาดใจก็คือดาวเตะชาวสวีเดนครั้งหนึ่งเคยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล ปีกในวัย 23 กรัตมีบทบาทมากขึ้นในยุคของเฮดโค้ชอังเก้ ปอสเทโคกูในตำแหน่งตัวรุกทางด้านขวาโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬานี้มาจากบิดาและเฟอร์นันโด ตอเรสครั้งเคยสวมเครื่องแบบหงส์แดงคนที่มีอิทธิพลต่อผมในฐานะด้านฟุตบอลมีมากมายทั้งพี่สาวที่เล่นไปก่อนสมาชิกครอบครัวคุณพ่อที่บ้าฟุตบอลอย่างมากเพื่อนฝูงที่หวดลูกหนังมาด้วยกันเพราะมันคือกีฬาแห่งมิตรภาพมากมายจริงๆ คูลูเชฟสกี้กล่าวผ่านสเปอร์เพย์ส่วนนักเตะที่โปรดปรานทันทีที่ติดตามผลงานต้องยกให้เฟอร์นันโด ตอเรสเมื่อครั้งเล่นให้กับลิเวอร์พูล ถามว่าเวลาช่วงไหนที่ผิดหวังที่สุดก็คงต้องเป็นตอนที่เล่นฟุตบอลแล้วผลไม่ออกมาอย่างที่ควรจะเป็นไม่ชนะเกมก็น่าจะเป็นเรื่องที่ปวดใจที่สุดของทั้งโลกคูลูเชฟสกี้นะครับเพิ่งโดนใช้ออปชั่นซื้อขาดจากยูเวนตุสด้วยราคา 25.6 ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญายาวกับสเปอร์นะฮะจนถึงปี 2028 กูรูเปิดเผยถึงโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชิวหัวหอกเบรนท์ฟอร์ดเข้ารัง นิวจอนะครับนักข่าวชื่อดังก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลสโมสรที่แกร่งสู่เวทีพรีเมียร์อังกฤษจะไม่ดำเนินการคว้าตัวอีวานโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมแม้นักเตะจะเปิดเผยว่าตนเองเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของหงส์แดงก็ตาม ดาวยิงในวัย 27 ปีอยู่ระหว่างการชดใช้โทษแบน 8 เดือนจากการที่ถูกตรวจพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันโดยเมื่อเร็วๆนี้โทนี่ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นกองเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กๆแล้วและมีความใฝ่ฝันจะเล่นกับหงส์แดง อย่างไรก็ตามนะครับโจนระบุว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับโทนี่โดยกล่าวว่าอีวานโทนี่ยอมรับว่าเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลในการให้สัมภาษณ์ในสัปดาห์นี้และยังพูดถึงความชื่นชมที่มีต่ออาร์เซนอลอีกด้วย มันง่ายมากที่จะจินตนาการว่าเขาย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์โดยส่วนตัวแล้ว ผมก็เป็นแฟนบอลตัวยงของเขา ผมชอบสไตล์และบุคลิกของเขาในสนาม และคิดว่าเขาได้พัฒนาจนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก สิ่งที่เขาทำตลอด 5 ฤดูกาลที่ผ่านมา เริ่มจากปีเตอร์โบโรจนมาถึงเบรนท์ฟอร์ดบ่งบอกถึงพรสวรรค์อันมหาศาลและตัวตนที่ยอดเยี่ยม แต่เขาจะมีอายุ 28 ปีในเดือนมีนาคมหน้า และเมื่อพิจารณาตัวเลือกในแดนหน้าปัจจุบันของลิเวอร์พูลนอกจากโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่เป็นตัวจริงอัตโนมัติ ผมไม่เห็นว่าพวกเขาจะให้ความสนใจโทนี่ โดยไม่คำนึงถึงปัญหานอกสนามของเขา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ